กว่า 17 ปี ในการปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนาของ Wat Phra Dhammakaya London บุญยสถานที่มีเป้าหมายปณิธานในการสร้างวัดให้เป็นพุทธสถาน ความตั้งใจแน่วแน่ของคณะผู้บุกเบิกสร้างวัด คือการอบรมศีลธรรมแก่ประชาชน เพื่อสร้างสันติสุขให้แก่ชาวโลก จึงมีแนวทางสำคัญคือ สร้างวัดให้เป็นวัด คือเป็นวัดที่สะอาด สงบ ร่มรื่น เหมาะสมแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมของประชาชน สร้างพระให้เป็นพระ คือฝึกอบรมพระภิกษุให้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรและคุณธรรมภายใน เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา สามารถเป็นครูสอนศีลธรรมให้แก่ประชาชนได้ สร้างคนให้เป็นคนดี คือสร้างคนดีมีศีลธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ด้วยเหตุนี้ Wat Phra Dhammakaya จึงมุ่งเน้นการอบรมธรรมะแก่ผู้สนใจศึกษาธรรมะตลอดมา รวมทั้งเน้นในเรื่องของความสะอาด ความสงบ ความร่มรื่น ร่มเย็น และมีนโยบายหลักในการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ เท่าที่จำเป็นต่อการใช้งาน ซึ่งเน้นความประหยัด ความประณีต คงทนถาวร และประโยชน์ในการใช้งานเป็นหลัก หลักการของ Wat Phra Dhammakaya มุ่งที่ศีลธรรม ไม่ได้เป็นเพียงศาสนสถาน หรือสถานที่สำหรับการประกอบพิธีกรรมเท่านั้น สรุปได้ว่า วัดคือโรงเรียนสอนศีลธรรมให้กับมหาชน การฝึกคนจำนวนมาก โดยเฉพาะเยาวชนของชาติ หากได้รับการสอนและการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังแล้ว ก็จะเป็นผู้รักศีลธรรม สนใจธรรมะ และจะช่วยดึงให้ห่างพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ จากวันวานถึงวันนี้ Wat Phra Dhammakaya London ในวันนี้ ได้ผ่านวันเวลาอันยาวนาน โดยมุ่งมั่นในภารกิจเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชชาธรรมกาย เพื่อสันติสุขแก่มวลมนุษยชาติตลอดมา และในวันนี้ ณ สถานที่ที่สำคัญแห่งนี้ ได้มีการปรับปรุงทัศนียภาพส่วนรอบวัด เพื่อให้เป็นสวนสมาธิ ธรรมสถานเพื่อการปฏิบัติธรรม เป็นกิจกรรมรวมใจชาวท้องถิ่น ผู้สนใจในสมาธิ ซึ่งได้ร่วมโครงการปฏิบัติธรรมกับทางวัดตลอดมา ร่วมแรง ร่วมใจ ช่วยกันสร้างสวนสมาธิ ให้เกิดความร่มรื่น สุขกายสุขใจแก่ผู้มาเยี่ยมเยือน ในวันมหาบุญใหญ่ กฐินมหากาลทาน วันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นี้ จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาสั่งสมบุญ ร่วมพิธีสถาปนาสวนสมาธิ ธรรมสถานเพื่อการปฏิบัติธรรม ให้บุญยสถานแห่งนี้ยังความสว่างรุ่งเรืองแสงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อยู่คู่โลกนี้สืบไป